ลดไขมันในเลือดพุ่มภูมิต้านทานด้วยสมุนไพรชั้นยอดนี้นะคะ ตอนนี้ปัญหาไขมันในเลือดแล้วก็เป็นไงคะภูมิต้านทานของเรานี่จะต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำสมุนไพรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ มาฟังกับพี่ปลาเลยนะคะ ทุกวันนี้นะคะพี่ปลาอยากจะบอกว่าปัญหาของไขมันในเลือดสูง ปัญหาที่ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยไม่เพียงพอเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะทานอาหารดีๆแล้วก็มีประโยชน์มาฟังกันเลยค่ะสมุนไพรไทยที่หาง่ายใกล้ตัวแล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะ กระเทียมค่ะ โอ้ยเราคงคุ้นเคยกับอาหารอะไรคะหมูกระเทียมไก่กระเทียมผัดกะเพราผัดผักน้ำพริกแล้วก็สารพัดอาหารที่มีกระเทียมเป็นส่วนประกอบ และไม่ใช่แค่อาหารไทยเท่านั้นนะคะ อาหารทั่วโลกเขาก็ใช้กระเทียมเป็นส่วนประกอบเช่นกัน ดังนั้นการที่เราทานแล้วรสชาติเผ็ดร้อนของกระเทียมเนี่ยบางครั้งก็อยากคายทิ้งนะคะ แต่หากเรานำไปประกอบอาหารก็จะได้รสชาติที่เรียกว่าอร่อยเลยค่ะกำลังดีไปซิทุกจานเลยนะคะ นอกจากนี้ เชื่อไหมคะว่ากระเทียมยังมีประโยชน์ดีๆมากมายที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าประโยชน์ของกระเทียมเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่1ปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกตินะคะ อย่างที่พี่ปลาบอกเลยในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงโดยไม่รู้ตัวและที่สำคัญนะคะก็จะไม่รับประทานละค่ะกระเทียมโอ้โหเด็กสมัยนี้เขาเขี่ยทิ้งหมดเลยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าการเขี่ยกระเทียมทิ้งเนี่ยโอ้โห เขี่ยประโยชน์ทิ้งจริงๆเลยนะคะต้องระมัดระวังค่ะ 2. ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดหลายคนมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงนะคะโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะกระเทียมจะช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้ค่ะ ข้อที่ 3 ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็เลยเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้โรคเบาหวานนี่สามารถทานกระเทียมได้ แต่ไม่ใช่ทานกระเทียมแล้วก็ไม่ควบคุมไม่ดูแลตัวเองนะคะคนไข้โรคเบาหวานเนี่ยปัญหาพฤติกรรมนี่จะมีมากเลยเพราะฉะนั้นจะต้องควบคุมดูแลตัวเองให้มากๆแล้วก็ต้องตรวจสุขภาพประจำปีนะคะที่สำคัญก็คือน้ำตาลในเลือดที่จะต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะของคนที่เป็นโรคเบาหวานก็คือสูงตั้งแต่126 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปค่ะ ข้อที่ 4 บำรุงเลือดป้องกันอาการโรคโลหิตจางอันนี้สำคัญมากๆนะคะหลายคนที่มีปัญหาแล้วมาปรึกษาพี่ปลาค่ะพี่ปลาคะหนูรู้สึกเหนื่อยมากเลย แล้วเป็นอะไรไม่รู้ค่ะรู้สึกว่าไม่ไหวเลยค่ะร่างกายของเราเวลาทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็เหมือนจะหมดแรงเลยค่ะพี่ปลาบอกเลยนะคะเป็นภาวะของอาการโลหิตจางค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปตรวจ หลังจากตรวจแล้วจะต้องให้การรักษา แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องดูนะคะก็คือ กินอาหารที่บำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรง หนึ่งในนั้นก็คือกระเทียมค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ กระเทียมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้เป็นไงคะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าโอ้โหกระเทียมที่เราทานกันเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรบ้าง แล้วสิ่งไหนที่เราจะต้องรู้ในเรื่องของการรับประทานกระเทียม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะฝากไว้นะคะ หลายคนหลายครอบครัวเลย ที่เด็กไม่ทานกระเทียมน่าเสียดายมากเลยนะคะ กระเทียมมีประโยชน์มากมายจริง ๆ ให้เด็กรับประทานนะคะ อย่าเขี่ยทิ้งคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องกระเทียมกันต่อเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 5 ป้องกันโรคหัวใจ ข้อ 6 เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของคนเรานะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ กระเทียมจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ อากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ แล้วก็สภาพร่างกายที่เราอาจจะพบกับสิ่งที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 7 ช่วยขับลมและแก้อาการจุกเสียดแน่นท้องเห็นไหมคะ หลายคนที่มีอาการจุกเสียดแน่นท้องก็จะรับประทานกระเทียมกันมากเลยค่ะ เคยสังเกตไหมคะ เวลาเรารับประทานข้าวกับหมูเนี่ยก็จะมีจานกระเทียมวางไว้เป็นกระเทียมสด สิ่งต่างๆเหล่านี้มีเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถทานแล้วก็ช่วยลดอาการจุกเสียดและแน่นท้องค่ะ ข้อที่ 8 ลดอาการท้องผูกทำให้ระบบการขับถ่ายทำงานได้ดีมากขึ้นเลยนะคะ ระบบการขับถ่ายที่มีปัญหาถ้าสมมติว่าเราขับถ่ายไม่ดีบางคนนี่แน่นอึดอัดท้อง แล้วก็มีอาการที่เรียกว่านอนไม่หลับทั้งคืน เกิดอาการที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ เนื่องจากกระเทียมเนี่ยมันจะมีผลกับร่างกายของเรา ช่วยลดอาการท้องผูกแน่นอึดอัดท้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่ 9 ป้องกันไข้หวัด ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสและก็แบคทีเรียนะคะ อย่างที่บอกตอนนี้นะคะ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะต้องดูแลและก็บำรุงรักษาให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ข้อ 10 มีสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวพรรณและลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปลาบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยเขาจะทานกระเทียมโดยเฉพาะอย่างที่พี่ปลาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะหลายคนนี้เขาจะทานกระเทียมเป็นยาที่ช่วยป้องกันแล้วก็บำรุงร่างกาย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราทานกระเทียมเราก็ต้องรู้เลยว่ากระเทียมเนี่ยเขามีประโยชน์หรือมีข้อห้ามอะไรไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะว่ากระเทียมเนี่ยเขามีประโยชน์เราต้องทานอย่างไรซื้ออย่างไรมีข้อห้ามอะไรหรือไม่ แต่ก่อนอื่นนะคะพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะเรื่องของกระเทียมสมุนไพรที่ชั้นยอดเลยนะคะมาฟังพี่ปลาเลยนะคะโอ้ยพี่ปลาคะพี่ปลาคะแล้วเราจะทานกระเทียมอย่างไรนะคะให้ได้ประโยชน์พี่ปลาบอกเลยว่าการที่เราจะทานกระเทียมให้ได้ประโยชน์นะคะสารอะลิซินในกระเทียมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา จะต้องผ่านการหั่นสับทุบหรือบดนะคะดังนั้นเราควรหั่นสับทุบหรือบดกระเทียมก่อนนำมาปรุงอาหาร 5-10 นาทีค่ะ โดยสารอะลิซินนี้จะไม่สลายหายไปเมื่อถูกความร้อนเพราะฉะนั้นจะทานสดหรือปรุงอาหารในน้ำมันก็ไม่เป็นไรนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันถึงจะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างดีเลยค่ะ อุ้ยพี่ปลาคะแล้วก็กระเทียมเนี่ยหนูจะทานวันหนึ่งเท่าไหร่หนูทานเยอะๆดีไหมคะแล้วมันจะเกิดผลอะไรไหมคะข้อคำถามนี้พี่ปลาจะได้รับบ่อยมากเลยนะคะ ปริมาณกระเทียมที่เราควรทานในแต่ละวันเป็นเท่าไหร่ อีกครั้งที่พี่ปลาอยากจะบอกนะคะเหรียญมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทานอะไรเราต้องเลือกรับประทานให้เหมาะสมและทานในสิ่งที่เรียกว่ายังไงคะ ไม่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกาย บอกเลยนะคะในวัยผู้ใหญ่สามารถทานกระเทียมได้ราวๆ4 กรัมต่อวัน แต่เราไม่ควรทานมากเกินกว่านี้ติดต่อกันเกิน10 วันนะคะ10 วันเหรือคะพี่ปลาใช่ค่ะเพราะมันจะเพิ่มความเสี่ยงกับภาวะแข็งตัวของเลือดนะคะคือเลือดเนี่ยจะแข็งตัวช้าหรือเลือดไหลไม่หยุดเมื่อเกิดบาดแผลเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานกระเทียมเราต้องเลือกให้เหมาะสมแล้วก็อย่างที่พี่ปลาบอกเลยนะคะ เราสามารถทานกระเทียมที่เรามาปรุงเป็นอาหารอยู่ในอาหารนั้นเลยก็ได้ค่ะก็เกิดประโยชน์มากเลยนะคะอันนี้สำคัญมากๆค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงอยากจะบอกว่า มีหลายคนเขียนข้อคำถามพี่ปลาคะหนูทานทุกวันเลยได้ไหมพี่ปลาตอบแล้วนะคะ การทานกระเทียมเราจะต้องทานแล้วมีการเว้นช่วงบ้างคือทานสัก10 วันแล้วก็หยุดนะคะหรือถ้าบางคนเนี่ยอาจจะทานเป็นวันเว้นวันคือแต่เราไม่ได้ต่อเนื่องกันจนไม่มีการหยุดพักเลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วเราก็ต้องระวังมากๆด้วย ที่สำคัญเดี๋ยวพี่ปลาจะมีวิธีการเลือกกระเทียมที่เหมาะสมนะคะ เลือกยังไงให้ได้กระเทียมใหม่ๆสดๆแล้วเราทานแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อุ๊ยวิธีการเลือกซื้อกระเทียมมาปรุงอาหารทำยังไงล่ะคะพี่ปลา ควรเลือกกระเทียมที่หัวแน่นๆ ไม่ฝ่อเปลือกบาง เนื้อสีเหลืองอ่อนสดไม่เน่า ไม่มีราขึ้นนะคะ และหากอยากได้รสชาติของกระเทียมแบบแรงๆ ก็ควรเลือกกระเทียมหัวเล็กๆค่ะ มันจะมีแบบมันจะอร่อย แล้วก็เรียกว่าสดใหม่มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในมื้อถัดๆไปเราก็บอกเลยนะคะ ว่าให้พ่อครัวแม่ครัวเนี่ยใส่กระเทียมลงไปในอาหารด้วยค่ะ แต่ระวังสักนิดหนึ่งนะคะ หากทานกระเทียมมากเกินไปโดยเฉพาะกระเทียมสดๆ อาจจะทำให้เรามีอาการเจ็บคอภายหลัง แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องกลิ่นปากกันด้วยนะคะ เพราะว่ากลิ่นปากเนี่ยของกระเทียมนี่มันจะแรงมาก พี่ปลาถึงได้บอกเลยว่าการที่เรารู้นะคะว่า เราจะทำอย่างไรแล้วก็เราจะดูแลตัวเองอย่างไรรับประทานอาหารอย่างไรนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก กระเทียมจะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเราทานอย่างถูกต้อง พี่ปลาถึงได้บอกเลยนะคะว่าอย่าลืมค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish